บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
เดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่สองแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดแต่พี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้โดนตัดสิทธิ์ไปแล้วอดรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินสดแล้วจะได้รับเงินในเฟสไหนนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามรวมไปถึงความคืบหน้าการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่สามด้วยอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะและฝากประชาสัมพันธ์ไปนะคะใครที่สอบถามเข้ามาในช่องฟังเลยคลิปนี้ไม่ควรพลาดช่วงอายุต้องเป็นช่วงอายุเท่าไหร่ถึงจะได้รับสิทธิ์ในการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทกลัวตัวเองกลายเป็นกลุ่มตกหล่นอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สองกลุ่มผู้สูงอายุรับเงินสดไปเต็มๆเลย หนึ่งหมื่น บาทโอนตรงผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกได้เลขบัตรประจำตัวประชาชนได้เงินวันไหนและตอนนี้มีการประกาศนะคะว่าตัดสิทธิ์ใครบ้างตามเกณฑ์เงื่อนไขและจะได้รับเงินหรือไม่เดี๋ยวเราไปตามค่ะล่าสุดนะคะตามไทม์ไลน์เลยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครม.ได้มีการอนุมัติเห็นชอบโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดในเฟสที่สองในกลุ่มผู้สูงอายุสำหรับผู้สูงอายุจำนวนไม่เกิน สี่ ล้านคนเพิ่มเติมจากผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็คนพิการมีการคัดกรองความซ้ำซ้อนเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมตามมติครม.เลยเพราะฉะนั้นคำถามที่หลายคนอยากรู้เงื่อนไขผู้ที่ได้รับสิทธิดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในครั้งนี้เป็นแบบไหนเป็นอย่างไรเงื่อนไขค่ะ หนึ่ง ท่านต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตามที่ทางครม.เขาอนุมัตินะคะแล้วก็มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำไมถึงต้องเป็นวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนั่นเองค่ะแล้วก็คุณสมบัติเฉพาะนะคะไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินนะคะเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทซึ่งนับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะไม่มีเงินฝากเกิน ห้าแสน บาทนับณวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินนะคะคุณผู้ชมนับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยค่ะและนอกจากนี้นะคะไม่เป็นผู้อยู่ในสถานสงเคราะห์ในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งนับข้อมูลณวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และไม่เป็นผู้ต้องขัง สี่ ประเภทได้แก่นักโทษเด็ดขาดนักโทษระหว่างขังผู้ต้องกักขังผู้ถูกกักขังตามข้อมูลของกรมราชทัณฑ์เลยณวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะและทีนี้นะคะในส่วนของการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สองเนี่ยผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปตัดใครบ้างใครบ้างไม่ได้รับสิทธิ์และคุณผู้ชมในกลุ่มนี้จะได้รับสิทธิ์เมื่อไหร่แบบไหนและเฟสไหนเดี๋ยวเราไปตามค่ะ ในส่วนของการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สองผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเฟสที่หนึ่งแจกเงินไปแล้วไม่นำมารวมกันในเฟสที่สองนะคะเพราะฉะนั้นเฟสที่สองก็คือผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐและนอกจากนี้ค่ะคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในเฟสที่สองก็คือกลุ่มที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเลยนะคะคุณผู้ชมคือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนยังไม่ได้ลงทะเบียนอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้หลายคนนะคะ อยากจะรู้ว่ารัฐบาลจะเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่ ลงทะเบียนอย่างไร ลงทะเบียนแบบไหน ซึ่งนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์มีการแจ้งชัดถึงประเด็นนี้ วันนี้เดี๋ยวนันมีคลิปเสียงมาฝากคุณผู้ชม แต่ที่แน่ๆค่ะ ในส่วนของการตัดสิทธิ์ในเฟสที่สอง ตัดสิทธิ์ไปแล้วก็คือคนที่อยู่ในส่วนของเฟสหนึ่งไม่ได้รับสิทธิ์ในการซ้ำซ้อนอีกแล้ว และผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐก็ไม่ได้รับสิทธิ์ และคนที่ลงทะเบียนไปแล้วนะคะ ก็คือ สิบแปด ปีถึง ห้าสิบเก้า ปี กลุ่มนี้ก็จะไม่ให้สิทธิ์ด้วยเช่นกัน แต่กลุ่มนี้จะได้รับเงินในเฟสที่สามนั่นเองค่ะ ส่วนการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สอง ตัดสิทธิ์ใครบ้างค่ะคุณผู้ชม กลุ่มแรกก็คือรับเงินไปก่อนหน้านี้ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็คนพิการอันนี้ไม่ได้รับสิทธิ์ตัดสิทธิ์ไปเลย เพราะว่ารับเงินไปแล้วในเฟสที่หนึ่ง ส่วนกลุ่มที่สองที่โดนตัดสิทธิ์ไปเลยก็คือกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน กลุ่มที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ตามช่วงอายุนะคะ สิบแปด ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีจะไม่ได้รับสิทธิ์ในเฟสที่สอง แจกเงินหมื่นเป็นเงินสด แล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน อันนี้ตัดไปเลย เฟสที่สองไม่ได้แล้ว รอลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งกลุ่มนี้นะคะ จะไปรับสิทธิ์ในส่วนของเฟสที่สาม ซึ่งรอความชัดเจนจากทางภาครัฐอีกครั้งหนึ่งสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท โอนช่องทางไหน วิธีจ่ายเงินโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนในเฟสที่สอง แจกเงินหมื่นเป็นเงินสด อย่าลืมดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่เกินวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการจ่ายเงินให้ค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีเช็คเงินดิจิทัลเช็คอย่างไรนะคะ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง หรือว่าคลิกไปที่ในส่วนของการกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน คลิกตรวจสอบสถานะ เราก็รู้ได้เลยว่าเราผ่านเกณฑ์ หรือจะเข้าไปตรวจสอบที่แอปพลิเคชันทางรัฐ เข้าสู่ระบบแอปพลิเคชันทางรัฐ ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนยืนยันตัวตนด้วยรหัส โอ ที พี นะคะ แล้วก็เข้าสู่ระบบอยู่ในขั้นตอนที่สาม ส่วนมากจะอยู่ในขั้นตอนที่สาม ถ้าหากเปิดให้ตรวจสอบสถานะนะคะ สถานะเปลี่ยนในขั้นตอนที่ห้า ท่านได้รับสิทธิ์ใครอยู่ในขั้นตอนที่สี่ ไม่ผ่านเกณฑ์ค่ะ สามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะคะ ในส่วนของกลุ่มนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็แจ้งชัดถึงประเด็นนี้ในการแจกเงินผ่านการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่สอง รวมไปถึงกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็เฟสที่สามด้วย เดี๋ยวเราไปตามค่ะ
ครับก็วันนี้คณะรัฐมนตรีนะครับเห็นชอบกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผ่านกลุ่มผู้สูงอายุที่ทางกระทรวงการคลังเสนอนะครับกรอบวงเงินงบประมาณในกำหนดไว้ที่ สี่หมื่น ล้านบาทนะครับแล้วก็มีการมอบหมายให้หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็น ดี จี เอ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ทาง ดี อี นะครับเพื่อที่จะเข้าไปดูในรายละเอียดแล้วก็ไปดำเนินการโดยเรายึด กลุ่มที่ได้ลงทะเบียนผ่านระบบทางรัฐที่มีอายุเกินกว่า หกสิบ ปีบริบูรณ์นะครับแล้วก็ มีรายได้มีในส่วนของ เงินฝากตามกติกาที่ได้เคยกำหนดไว้นะครับแต่เป็นโครงการใหม่นะครับอันนี้เราแยกออกมาจากกันนะครับเป็นเรื่องของการดำเนินการส่วนการรับสิทธิ์เนี่ยจะเป็น การได้รับสิทธิ์ผ่าน ระบบพร้อมเพย์นะครับซึ่งก็เชิญผู้สูงอายุที่อยู่ในเกณฑ์กลุ่มนี้เนี่ยเดี๋ยวถึงเวลาก็จะประกาศออกไปแล้วก็ไปผูกพร้อมเพย์กันให้เรียบร้อยใช้เวลาไม่นานนักนะครับส่วนกรอบระยะเวลาในการดำเนินการคาดว่า จะดำเนินการทันแน่นอนนะครับใน กรอบ ก่อนตรุษจีนนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมจะพยายามให้เร็วกว่านั้นนะครับแต่ว่าก็กำหนดกรอบเวลาไว้ตามเดิมนะครับส่วนที่สองก็คือการลงทะเบียนในกลุ่มอื่นๆเช่นกลุ่ม non smartphone เนี่ยก็คงจะดำเนินการในช่วงหลังปีใหม่นะครับจะหา จะกำหนดวันอีกทีหนึ่งนะครับต้องมีการประชุมที่กระทรวงการคลังก่อนนะครับแล้วก็จะกำหนดวันให้มีการดำเนินการต่อไป ให้เกิดความชัดเจนนะครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก็ชัดเจนนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชน ใครที่รอคอยติดตามในส่วนของเฟสที่สามค่ะ คุณผู้ชมรอไตรมาสที่สอง น่าจะมีความชัดเจนออกมาเร็วๆนี้นั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ